ผมติดตามข่าวการเมืองในช่วง 2-3 วันนี้ที่ผ่านมามีเรื่องน่าประหลาดใจ มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์สำคัญหลายอย่าง ขนยานเกราะลำเลียงพลเข้าไปกรุงเทพมหานครติดต่อกันเป็นเวลา2 สัปดาห์แล้วครับ วันนี้เพื่อนผมขับรถมาจากสระบุรีเข้ากรุงเทพซึ่งเป็นที่รู้กันว่าสระบุรีเป็นที่ตั้งของกองพลทหารม้า คือเป็นที่ตั้งของหน่วยรถถัง ก็เห็นมีการลำเลียงพลจากสระบุรีเข้ามากรุงเทพเราต้องช่วยกันถามดังๆฮะว่าพลเอกอภิรัชต์ เอาพวกนี้เนี่ยเอาทหารพวกนี้มาทำอะไรในกรุงเทพ เขาแปะป้ายที่อาวุธที่เคลื่อนอยู่นั้นแปะป้ายว่าเพื่อการฝึกซ้อม ฝึกซ้อมอะไรในกรุงเทพฮะซ้อมยิงประชาชนเหรอ นั่นคือกลิ่นของรัฐประหาร นั่นคือกลิ่นของการยึดอำนาจ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่ แต่ผมบอก ถ้ามันเกิดขึ้นคนตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำไม่ได้อยู่ที่เรานี่มันอยู่ที่เขา ผมสื่อสารผมขออนุญาตสื่อสารตรงนี้ว่าไม่ว่าใครก็ตามที่มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะมีการยึดอำนาจเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าคุณตัดสินใจทำขึ้นมาจริงๆ คุณอาจจะสกัดเราได้ในช่วงแรกๆแต่ในระยะยาวคุณจะไม่เหลืออะไรเลยเพราะคุณจะทำลายความชอบธรรมทั้งหมดที่เหลืออยู่น้อยนิดอยู่แล้วคุณจะทำลายสิ้น คุณจะกล้าเซ็นรัฐประหารครั้งนี้หรือไม่ถ้ามันเกิดขึ้นอีก ถ้าคุณตัดสินใจเซ็นขึ้นมา คุณจะเป็นกบฏต่อประชาชนทันทีคุณลองคิดดู นะครับผมช่วยกันโหยถึงเยอรมันหน่อยฮะ โหให้ดังอีกครับเยอรมันไม่ได้ยินหรอแค่นี้ นั่นแหละครับผมเวลาเราพูดถึงเรื่องการต่อต้านรัฐประหาร เราจะต้องพูดถึงสองส่วน ส่วนแรก คือเราเรียกร้องไปยังคนทำก็คือทหาร แต่เรียกร้องไปก็เท่านั้นหรอกฮะ เพราะว่าอะไร กองทัพบกก่อตั้งขึ้นมาในปี 2417 2417 เป็นเวลานี้ร้อย เท่าไหร่นะ146 ปีแล้ว ตั้งแต่การก่อตั้งมาวีรกรรมของกองทัพบกที่ผมได้ศึกษาในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทยมานั้นมีเพียง2เรื่องครับ1คือยึดอำนาจ2คือปราบปรามประชาชน ไม่เคยไปรบกับใครหรอกฮะ ไปเปิดดูเว็บไซต์กองทัพบกได้ฮะวีรกรรมที่ภาคภูมิใจของกบฏวีรกรรมที่ภาคภูมิใจของกองทัพบก1ปราบกบฏเงี้ยว2ปราบกบฏผีบุญ3ปราบนักศึกษา4ยิงประชาชน นี่แหละครับวีรกรรมทั้งหมดของกองทัพบก ดังนั้นเราไม่พูดถึงกองทัพบกดีกว่าฮะ เพราะผมคิดว่าคงจะสว่างคาตาเห็นกันแล้ว ไม่มีราคาให้พูดถึงเราข้ามไปอยู่อีกคนหนึ่งดีกว่า เวลาทหารเขายึดอำนาจเนี่ย โอเคขั้นแรกต้องยึดสื่อยึดสถานที่ราชการยึดทุกอย่างในกรุงเทพให้ได้ก่อน แต่แพ้ชนะเขาไม่ได้วัดกันที่รถถังนะครับผม ยึดอำนาจบางครั้งไม่ต้องมีรถถังก็ยึดสำเร็จ เขาวัดกันที่ไหนฮะ เขาวัดกันที่ลายเซ็นครับผม ทำไมถึงพูดอย่างนี้มีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก่อนหน้านี้1 เมษายน 2524 มีกลุ่มนายทหาร ต้องการยึดอำนาจล้มล้างรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ จึงนำกองกำลังมาถึง40กว่ากองพัน40กว่ากองพันนี้ไม่ใช่เล่นนะฮะถือว่าเป็นการพยายามก่อการรัฐประหารที่มีทหารมาร่วมเยอะที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทยตั้งแต่เคยมีรัฐประหารเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครล้มแชมป์ได้ สามารถยึดได้ทุกอย่าง ยึดสื่อได้ยึดสถานีวิทยุได้ยึดทำเนียบยึดสภาได้ยึดกระทรวงต่างๆได้ครบยึดได้ทั้งกรุงเทพฮะจับตัวนายกไว้แล้วได้ด้วย แล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ปรากฏว่า จู่ๆมีสายโทรศัพท์ปริศนาในการพยายามก่อการครั้งนั้น นี่เราเองนะ จะปล่อยตัวนายกไปเขาได้ไหมเขาก็ไม่ได้ทำอะไร สักพักหนึ่งน้อยเนี่ยพลเอกเปรมพาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9หนีไปอยู่ที่โคราชค่ายสุรนารีไม่มีใครเซ็นแป๊บเดียวฮะจากเดิมที่จะสำเร็จอยู่แล้วกลายเป็นกบฏทันที นี่คือตัวอย่างครับว่าทำไมลายเซ็นแค่ลายเซ็นเล็กๆลายเซ็นเดียวมาถึงมีคนฆ่า ถ้ามีคนเซ็น คือผมสรุปอย่างนี้แล้วกัน ถ้ามันไม่มีลายเซ็น มันก็ไม่ใช่รัฐาธิปัตย์มันเป็นได้แค่กบฏ แต่ถ้ามีคนเซ็นไอ้คนเซ็นนั่นแหละเป็นกบฏต่อประชาชน